วันนี้ขอนำเสนอกระบะทำเงินรีโวคอกซิ่งเพลาลอยคันที่รอคอยมาถึงแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ขออนุญาตมา อะไรวะรีวิว อะไรเอาใจหน่อยสำหรับเป็นคนที่เป็นสาวก รีโวคอกซิ่งนะครับกระบะทำเงินที่ได้จั่วหัวไปก่อนอันนี้นั้นนะครับหลายคนที่คอมเมนต์มาในไลฟ์สด บอกว่าเอาคอกซิ่งมาให้ดูหน่อย นะครับจริงๆแล้วคือรถตอนเดียวทั่วไปเนี่ยรีโวตอนเดียวทั่วไปในตลาดเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้ว มันมีเยอะมากแต่ถ้าซื้อไปทำเอง ไปใส่คอกไปใส่เพลาลอยนะยางเยิงบรรทุกอะไรหลายอย่างสมลงเสริมแหนบโชคเชิกอะไรเนี่ยคือมันทำได้แต่งบมันจะบานปลายแต่โดยส่วนใหญ่ตอนนี้เอง เนี่ยคือศูนย์โตโยต้านะรถใหม่ป้ายแดงนะรถใหม่ป้ายแดงเลยก็คือจ้างนะจ้างร้านที่เป็นร้านที่มืออาชีพอยู่แล้วนะครับอย่าง2คันนี้นะครับร้านมิตรดีเซลกำแพงเพชรเนี่ยผมไปดูมาแล้วนี่คือร้านของเขา คือเขารับทำรถพวกนี้ทำให้กับรถป้ายแดงนะไม่ใช่ทำรถมือสองนะครับทำมาขายในรถป้ายแดงพอเป็นมือสองโอเคละมันก็เป็นผลดีต่อผมก็คือผมได้มาก็พร้อมเสร็จสรรพพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายเลยวันนี้เอามาให้ชมทั้งตัว 2.8 ทั้งตัว 2.8 เนี่ยแล้วก็ตัว 2.4 เป็นโมเดลปี 2019 ทั้ง 2 คันนะครับกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าทั้ง 2 คันไม่เป็นไรรถรุ่นนี้ ผมนำมาให้ดู 2 คันผมจะพาชมอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันมาดูคันแรกก่อนเอาคัน 2.4 ก่อนแล้วกันเอา 2.4 ก่อนเริ่มจาก CC น้อยก่อน สำหรับความพิเศษของรถพวกนี้คือซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกช่วงลงช่วงล่างนะเสริมเนี่ยเพลาลอยกระทะบรรทุกนะแป๊บน้ำนะคอกซิ่ง คือทุกอย่างแจ้งลงเล่มมาเรียบร้อยหมดแจ้งลงเล่มวิศวกรรับรองความปลอดภัยสามารถวิ่งทำเงินได้บนท้องถนนได้ทุกที่โดยที่ไม่ผิดกฎหมาย มาดูกันก่อน หลายคนบอกว่าเป็นห่วง บอกว่ารถคอกซิ่งนะรถคอกซิ่ง เอามาแล้ว เขาใช้มาเละแล้วต้องบอกว่ารถพวกนี้เองเนี่ย คือศูนย์ต่อมาแล้วต่อมาผมคิดว่านะเขาออกมาเนี่ยปี 18.19 คันนี้ ปี 18.19 คือต่อคอกมาเสร็จปั๊บเนี่ย แล้ว เอาไปขายไม่ได้ใช้ เอาไปขายไม่ได้ใช้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจจะไม่ได้วิ่งงานช่วง โรคระบาดช่วงโควิดที่ผ่านมาฉะนั้นรถพวกนี้เองเนี่ยมาเป็นมือสองแล้วสภาพยังไม่ได้ใช้งานผมต้อง confirm อย่างนี้เลยสภาพเหมือนยังไม่ได้ใช้งานเพราะวิ่งอยู่หมื่นกิโล วิ่งน้อยกว่ารถ test อีก นะทุกอย่างเดิมๆหมด warranty ศูนย์ทุกอย่างอยู่ครบ อันนี้คือ firm สภาพสำหรับคนที่คิดมากว่า รถคอกรถเพลารถเสริมแหนบมาเนี่ยใช้มาบรรทุกมาเละหมดแล้วต้องบอกว่า2คันที่คัดมาให้ดูวันนี้อย่างคันแรกเนี่ย 2.4 ดีเซลเกียร์ธรรมดาเนี่ย นะตัวนี้บล็อก150แรงม้า คือสภาพนี่กิ๊บ น็อตไม่ขยับสักตัว อันนี้คือ firm สภาพให้ก่อนสำหรับคนที่ นะตกใจ นะสไตล์คอกซิ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำนองนี้นะล้อคู่หน้าก็จะเป็นล้อแม็กคันนี้ใส่ทรงเล TE 37มานะแต่ข้างหลังมันจะใส่ล้อแม็กแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเพลาลอยคอกซิ่งพวกนี้ นะน้ำหนักต้องมีการันตีอย่างน้อยอ่ะ4-5 ตันนะสำหรับวิ่งสบายๆเนี่ยยางบรรทุกกระทะบรรทุกเนี่ยต้องเป็นแบบผ้าใบหนา8-10 ชั้นถึงจะบรรทุกได้นะครับอันนี้คือเขาต่อมาให้เรียบร้อยแล้วก็ช่วงล่างที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ ก่อนที่จะพาไปดูภายในกัน นะ เรียบร้อยนะครับนับดูเลยฮะเมื่อกี้ตับแล้วนี่ <laughs> นี่ฮะเรียบร้อยหมดนะครับนี่เลยร้านดังเลยนะร้านดังที่ขึ้นชื่อเลยนะขออนุญาตโฆษณาแฝงให้ด้วยนะครับบริติดโลโก้มาขนาดนี้ <laughs> ร้านมิตรดีเซลนะครับผมเห็นสำนักงานใหญ่ติดตาม Facebook เขาอยู่ก็อยู่ที่ อะไรนะ กำแพงเพชรนะครับที่มีขึ้นชื่อในเรื่องของการทำ และก็คุณภาพ นะน่าจะได้ดาว 4-5 ดาวนะครับคุณภาพดีมากของมิตรดีเซลที่ทำออกมามันจะเป็นการทำเพลาลอยเสริมแหนบเนี่ยคอกซิ่งแป๊บนงแป๊บน้ำอะไรพวกนี้คือแข็งแรงนะครับพวกเหล็กเนี่ย คือเป็นวงการคอกซิ่งนี่ให้รับความนิยมมากแล้วก็มีการ อะไรนะพ่นสีไทเทมาเห็นคันล่าสุดโมเดลนะไทเททั้งลำนะไม่แน่ใจว่ามันจะแสบตาหรือเปล่า แต่ที่ไทเทข้างหน้า มาดูภายในกันหน่อย นี่ ไม่หมื่นกิโลเหมือนที่ผมบอก 16,000 กิโล สภาพช่วงล่างที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยสภาพ ยังไม่ได้ออกสักเที่ยวนะผมคิดว่านะ ยังไม่ได้ออกสักเที่ยว 16,834 กิโลภายในก็เหมือนใหม่ป้ายแดงเลยแหละ นี่เพิ่งเช็คศูนย์มาล่าสุดนี่ครั้งต่อไปก็เข้าศูนย์ 20,000 กิโลนะครับแสดงว่าเช็คศูนย์มาตอน 10,000 กิโล นะ ดูถ่ายดูไอ้แม็กไลเนอร์ให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับเนี่ย น่าจะไม่ได้วิ่งสักเที่ยวนะนี่ใครได้ไปนี่แจ่มมากนะครับแจ่มมาก นี่ ไมล์วิ่งหมื่นกิโลกับ 2.4 คอกซิ่งนะ 2.4 นะตัวนี้เน้นย้ำกันอีกทีนึงจะสับสนกันตัวนี้เป็น 2.4 คอกซิ่งเพลาลอย ปี 18.19 ฉะนั้นแล้วรถ warranty ศูนย์อีก 2 ปีสบายๆ นะครับนอกจากจะเอาไปวิ่งงานที่พร้อมเสร็จสับใช้งาน ถ้าไปทำเองนะผมบอกเลยว่า มีโอกาสได้คุยกับผู้รับเหมากับคนที่เขาทำรถพวกนี้รถบรรทุกส่งออกประเทศลาวเนี่ยเขาบอกว่าถ้าทำเองเนี่ย200,000ไม่พอ มันจะบานปลายไปเรื่อยนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้เลย200,000ไม่พออันนี้คือสัมภาษณ์จากผู้ใช้งานจริงที่มาซื้อกับผมไปหลายคันซื้อกับผมไปประมาณสัก 4-5 คันแล้วนะในคอกซิ่งที่เถ้าแก่เขาทำธุรกิจส่งออกไปที่ประเทศลาวนะครับเป็นชิปปิ้งเขาก็ซื้อไปเนี่ย ตอนนี้ซื้อพอแล้วก็โอเคละ ได้ข้อมูลมาบอกว่าทำหมดเยอะแต่คันนี้เอาไปเลยนะเอาไปเลย 529,000 บาท ไม่มีบวกเพิ่ม นะ ซื้อสดโอเคซื้อสดมีภาษีเพราะคันนี้รู้แล้วว่าเป็นรถของ Toyota Leasing เป็นรถของ Toyota นะครับรถจากศูนย์ คันนี้ซื้อสดมีแวตนะครับ ราคา 529,000 บาท 529,000 บาทคือราคาค่าตัวคอกซิ่งไม่ 16,000 กิโล กิ๊บกิ๊บ ไปอย่างรวดเร็วเพราะมี2คันวันนี้ สำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้คลิปมันจะได้ไม่ยาวก็ค่อยโทรมาสอบถามหลังไมค์ได้เหมือนเดิมนะสอบถามหลังไมค์ได้เหมือนเดิมเบอร์โทรผมขึ้นอยู่ในคลิปอยู่แล้วแล้วก็ขึ้นอยู่ใน ปกของช่องอยู่แล้วนะครับสศักดา สีเทาดำนะหลายคนน่าจะถูกใจสีนี้อยู่ แล้วก็ต่อมาสำหรับสีขายดีเลยก็คือ เพลาลอยคอกซิ่งสีขาว 2.8 โมเดลปี 2019 นะอันนี้ 19.19 เลย ขยับขึ้นมา แรงขึ้นมาหน่อยนะแรงขึ้นมาหน่อยตัวนี้ 177 แรงม้า 1 GD FTV 2,755 cc ก็คือบล็อกเครื่อง 2.8 ลิตรเครื่องยนต์ดีเซลแน่นอนสภาพพอกัน สภาพพอกันกับ 2.4 คือต้องบอกว่าทำมาแล้วยังไม่ได้วิ่งงานนะครับนะเจอภาวะก่อนนะครับเจอภาวะจากที่ทุกคนได้รู้กันว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เป็นโชคดีของคนที่จะเป็นเจ้าของคนใหม่ คือซื้อไปก็ ทำเงินอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม ซื้อไปก็เทียบของขนของได้เลยนะครับน่าจะขนส่งอะไรก็แล้วแต่พร้อมได้หมด 4-5 ตันสบายๆนะช่วงล่างปลอดภัยวิศวกรรับรองเรียบร้อยถูกต้องทุกอย่างเอาไปขับชิวๆหาเงินทำเงินล้านทำเงินแสนคันนี้ยังไม่ได้แต่งมานะนี่คือเดิมๆนะแม็กล้อกระทะเดิมจากโรงงาน ดันลอบ แล้วก็แน่นอนละไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้ก็คือโดยส่วนใหญ่กระทะบรรทุกแม็กบรรทุกเนี่ยจะใช้มาพร้อมกับยางมิชลิน ที่เป็น ผ้าใบหลายๆชั้นอ่ะเพื่อที่จะเหมาะกับการบรรทุกอย่างแท้จริง และยางพวกนี้ก็คือ มันจะเปลี่ยนสังเกตว่า2คันนี้ยางจะใหม่อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าใช้ยางเก่าไม่ได้นะครับเพราะว่าจะเกิดอันตรายในการใช้รถใช้ถนน นี่เหมือนกัน เรียบร้อยนะครับเสริมแหนบโช้คเปลี่ยนเพลาให้เรียบร้อย ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ FC แฟนคลับที่สอบถามบอกว่าอยากได้รีโวคอกซิ่งสวยๆสภาพดีๆไม่ติดโทรมต้องบอกว่าใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วนะครับ ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วคันนี้โอเคละคันนี้ดูอยาก liner นะก็จะมีน่าจะมีรับงานมาแล้วอย่างน้อย 2-3 เที่ยวนะครับมีร่องรอยการขนอยู่ ภายใน คันนี้ไมล์50,000 กิโลนะครับอย่างที่ผมนำเรียนไปนะคันนี้น่าจะมีการรับงานมาแล้วนะครับแต่ไม่หลายเที่ยวนะครับ 54,000 กิโล 54,691 กิโล เหมือนกัน นะครับภายในก็ยัง เรียบดีนะเรียบดีเหมือนรถป้ายแดงยังไงงั้นแหละนะครับตรงพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะ ก็เอามารีวิวขายนะครับสำหรับคนที่มองหาเลยคอมเมนต์เข้ามาเยอะคอมเมนต์เข้ามาเยอะช่วงที่ผมไลฟ์สดบอก ต้องการเลยสำหรับรถประเภทนี้รถทำเงินประเภทนี้จัดมาให้2คันเลย มารอบก่อนบอกมี 2.4 คันหนึ่งก็ถามหา 2.8 มาอีกรอบมี 2.8 คันเดียวก็ถามหา 2.4 วันนี้ นะทุกข้อโต้แย้งจะหมดไปเพราะจัดมาให้ เรียบร้อยทั้ง2คัน2เฉดสีโมเดลปี 2019 กับรถคอกซิ่งที่พร้อมทำเงินทำงานทำเงิน นะส.ศักดาจัดมาให้เรียบร้อยแล้วเอาคันนี้ ปี 19 นะครับปี 19 559,000 บาท 559,000 บาท นะกับราคาที่คุณจ่ายแล้วพร้อมทำเงินไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วหรือจะไปแต่งเข้าขับคอกซิ่งไปพ่นลงพ่นลายอะไรก็ค่อยว่ากันนะครับสติ๊กเกอร์อะไรก็ไม่ว่ากันแต่คันนี้คือ confirm สภาพเดิมๆให้จากโรงงาน warranty ศูนย์อยู่ครบนะครับสามารถเข้าเช็คศูนย์พวกประกันระบบเครื่องระบบเกียร์ต่างๆเนี่ยยังใช้งาน ยังอยู่ในประกันคุ้มครองทุกอย่างฉะนั้นซื้อไปก็สบายใจสำหรับคนที่ เป็นกังวลว่าซื้อรถคอกกลัวสภาพจะติดโทรมวันนี้มา confirm สภาพให้เรียบร้อยแล้วทั้งสภาพช่วงลงช่วงล่างที่ยังใหม่กิ๊บยังไม่ได้บรรทุกอะไรเลยแล้วก็ไมล์ที่หลักหมื่นกิโลนะครับฝากไว้ด้วย2คันนี้ 2.8 559,000 บาท 2.4 529,000 บาท รีโวคอกซิ่ง 2019 นะครับใครที่อยากได้ก็โทรเข้ามาเลยนะส่วนใหญ่นานๆจะมีมาสักทีหนึ่งโทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ช่องรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับช่อง YouTube Channel ที่จะรีวิวรถมือ2ทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีเลือกทุกรถจบทุกเงื่อนไขสำหรับวันนี้ส.ศักดากับรีโวคอกซิ่งสวัสดีครับ